สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็ บ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสี่ค่ะ บ่ายแล้วก็ยังอันบ่มีแดดเพราะว่า ช่วงเช้านะฝนตกแห้งแห้ง ตกหลายนะ ฝนตก ตกตลอด ทีนี้ก็จะมาเก็บพริก พริกฮอต มาเบิ่งอันพริกค่ะพริกมันเตี้ยค่ะเนี่ย ก็สิเตี้ยเนี่ย ดินทราย ดินทรายเวลาถึงน้ำเนี่ยมันจะมันจะแน่น ก็เวลาถึงแดดมันจะแน่น เวลาถึงน้ำมันจะเละ ทีนี้หากมันบ่ยั่งลงไปไกลหากมันจะจะอยู่ ตื้นๆทีนี้ต้นพริกก็เลยเตี้ยไปเลย พริก ต้นเตี้ยเพียง หัวเข่านี่แหละ ทีนี้เวลาเก็บก็เจ็บเอวหลายบาด ดีแต่มันอันมันเป็นหมากมันเป็นหมากหลายอยู่พอดี หมากหลายอยู่เด้ ต้นพริกก็หมากเยอะอยู่ หมากมันก็เยอะอยู่ หมากหลายอยู่ ก็พอลุ้นอยู่ แต่เตี้ยเกินเตี้ยเตี้ยเกิน เตี้ยเกินไป อันนี้ก็เตี้ยอันนี้ก็เตี้ย เตี้ยโพดเตี้ยโพดเตี้ยโพ เพราะว่าดินมันจะเป็นดิน เนี่ยดิน ดินทราย เวลาถึงน้ำแล้วมันจะเละ เวลาบ่มีน้ำมันจะแข็ง ทีนี้หากมันบ่ไปไกลบัดนี้ ที่แรกก็ปรับสภาพดินอยู่ เอาปูนขาวมาลงว่ามันจะอันปรับสภาพดินนะท่านที่จริงนี่บ่ห้าวพุ่นดอก พุ่นขี้วัวขี้ควายมาใส่นี่ อาจจะปรับสภาพดินได้ อันนี้มันแข็งมันแก่นมันก็เลยบ่ลงไปไกลลงบ่ลงดิน ต้นพริกก็เลยต้นเล็กบัดนี้ ต้นเล็กๆสมัยนี้ต้นพริก ทีนี้มาบำรุงก่อเอา บำรุง ใบบำรุงก่อเอา บำรุงให้มันมีดอกแล้วก็บ่ให้มันหล่น บ่ให้มันร่วงเนาะ ก็พอได้เก็บอยู่ แต่ฝนตกมาพุ่นกะ ท่วมพอได้น้ำอ่ะน้ำท่วม น้ำท่วมพริกเพราะว่ามันเตี้ย เตี้ยเกินไป สองมือเก็บพันหนึ่งก็แดงเนี่ย สองมือเก็บพันหนึ่งมันสีแดงหลายอยู่เลย ใส่ถุงมือเก็บ ถ้าบ่ใส่ถุงมือเก็บมันจะเสีย ที่จริงต้องเอากรรไกรมาตัด ชาวสวนจริง อันนี้อัน เอาอันถุงมือใส่แล้วเรามาเก็บเอาอันนี้ นะคะ ต้นเตี้ยขนาด ต้นน้อย ดินมันบนระเบิดดินน่ะ ดินมันฮากมันไปบ่ไกล เวลาฝนตกมาเนี่ยล้มแอะวันนี้ นอนตะแคงเลย ต้นพริก สูบน้ำออก น้ำไหล ที่แรกหันว่าสิอัน หลานเพิ่นเอ็ดนะ เพิ่นว่าสิเอ็ดให้นาว่าสิหว่านข้าว บัดนี้เดี๋ยว ก่อนสิห้อยหว่านข้าวแล้วก็เลยเอาอัน พริกมาปล่อยพริกมาลงก่อน ปลูกพริกก่อน เก็บพริกแล้วจังอันสิหว่านข้าวว่าซั่น วันนี้ดินมันบ่ทันได้อันมีฝุ่นเนาะ มันบ่ล้วนซุยเด้บัดนี้ มันบ่ได้เด้บาดนี้ ดินบ่งาม ดิน ดินอันนาโคก ดินนาโคก ดินบ่บ่บ่อมน้ำ ดินน้ำบ่อยู่นะ เวลาตกมานี่หั่น เละตุ้มเป๊ะ แต่หากบ่อยู่โดนไป เวลามันแห้งมันสิแข็ง แข็งคือดินโพนนี่ เอ็ด ร่นจนอยู่ มันหัดเข้าไปได้บัดนี้ มันก็เลยทำให้ต้นพริกนี่ เล็กเล็กลงบัดนี้ ต้นพริกเลยแต่ต้นเล็กๆเลย ดีแต่มันเป็นหมาก จะค้ำไว้ มันล้มดินทราย ดินบ่อยู่ ดินบ่อุ้ม ดินไม่ยึดต้นพริก มันไม่ยึดต้นพริกเลย มันจะพาล้มอย่างเดียว แต่ละต้นก็ได้ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ ฝนมากับเขาห่ม ถ้าฝนมานี่มันสิแสบตาเด้อเพิ่นว่า บ่ต้องเก็บแข่งฝนเพิ่นว่า เก็บพริก มันจะแสบ ที่จริงเนี่ยเพิ่นให้เก็บอัน ยามมื้อเช้าบ่ แต่เช้าๆแต่น้ำหมอกเพิ่นว่า อันนี้พริกอันนี้ปลอดภัยค่ะบ่ได้ฉีดยาสารอย่างเลย ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ ปลอดภัยไร้สาร ไม่มีพิษ ไม่มีภัย กินได้สบายใจ สบายใจ กินได้สบายใจ ที่จริงมีใบหลายโพด ต้องเอาต้องเด็ดใบออก แล้วก็ให้มันโป่งอัน ดอกโป่งยอด ทำสาวมันนะ ทำสาวให้ ให้มันเป็นสาวตลอด แดง เอาแดงแดง เอาแดงแดง แดงพริก เอาพริกแดงแดง จะได้สดสดสด ไปตากแดด ทำเป็นพริกแห้ง ถ้าเผ็ดขนาดพริกอันนี้ สองเม็ดเนี่ยโอ้ย ฮอตเลย พอดีเข้ากับโควิดเลย ให้กินฮ้อนกับให้กินร้อน ต้องกินร้อนกับกินฮ้อนตอนช่วงโควิดนะ แล้วก็กินอันขิงกินข่า กินน้ำต้มขิง น้ำต้มข่า น้ำตะไคร้ เอามาชงชากาแฟกิน เพราะว่าล้างลำคอ บ่ให้เป็นหวัดนะ บ่ให้เชื้อไปลงไปหาปอด กวกคอ กวกคอ ล้างคอ ล้างคอด้วยน้ำเกลือพอนะ ตอนเช้าแล้วกับน้ำอุ่น กลั้ว ล้าง ล้างลำคอ นี่กระเตี้ยตัวนี้ ตัวนี้กระเตี้ยเตี้ย เตี้ยเตี้ย เตี้ยเตี้ยค่ะ เจ็บเอวขนาด เอวก็เจ็บ ถ้ามันสูงเนี่ยโอ้ย เก็บเบิดมือก็ได้ เก็บพริก อันนี้มันเตี้ยเราเจ็บเอวเนาะ ใช้งานบ่เกินชั่วโมงหนึ่งมันเจ็บเอวเนาะ เอวก็น่าขาดมันเตี้ยเกิน พริกกระเตี้ยเกินได้นี่ฮะ โพดละ เจ็บแอว ดีแต่มันมันดก ระเบิด ระเบิดพื้นดินแห่งสิล้วนซุยแห่งเสียนแห่งสิต้นใหญ่ต้นสูงแล้วจังหวะใครบ่ บ่บ่เตี้ยนะมันจังเก็บบ่เจ็บเอว อันนี้เก็บเจ็บเอว เกิน มันกระดกอยู่พอดี ดกประมาณนี้ พริกดกอยู่ ก็พอลุ้น เก็บไปจะได้ทุนคืนอยู่บ่ล่ะ ลงทุน กระลายอยู่ ตอนนั้นกระลายอยู่โอ้ มืดอากาศมืด ท้องฟ้าครึ้ม ครึ้มฝน ฝนจะมาอีกแล้วหอยามยามมื้อแลงตก กับยามมื้อเช้า มื้อก่อนน่ะตก เบิดคืน มื้อเช้านี่ตกยามมื้อเช้าแล้วโดดเช้า คิดว่ามันสิตกเบิดมื้อมันโดดก็เช้าให้ บัดนี้มันก็มามืดอีกแล้วนี่มันสิตกอีกแล้วยามมื้อแลง ฮอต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  แดงจึงคือ เก็บก็ได้หลายเติบไปได้พอดี หลายเติบอยู่ เก็บเอวก็ พอทนได้เก็บเอว เก็บไปเรื่อยๆค่ำก็จบ ดีแต่มัน ดีแต่มันอัน มันหลายมันเต็มต้น สองมือกระแดงเต็มต้น ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านค่ะ โชคดีค่ะ รักษาสุขภาพให้ดีนะคะช่วงโควิดนี้นะคะ ไปใส่กระหายใส่หน้ากากค่ะ เซฟตัวเองให้ดีค่ะ กินฮ้อนๆเพราะว่า ให้กินฮ้อนๆให้กินน้ำอุ่น หลีกเลี่ยงน้ำเย็นค่ะช่วงนี้เพราะว่า รักษาสุขภาพก่อน ไปใส่มาใส่ก็ให้ระวังค่ะ ใส่หน้ากากล้างมือ สุขภาพปลอดภัยทุกคนนะคะ โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า